เราตั้งมูลนิธิพุทธโฆษเพื่อโฆษณาคำพุทธเจ้าอย่างเดียว เราพยายาม เผยแผ่ ผลงานห้าเล่มของท่านพุทธทาสออกไปเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าคำพุทธเจ้าสำคัญที่สุด และต่อยอดผลงานของท่าน ด้วยการ เข้าไปค้นคว้าในบาลีสยามรัฐ ใน สิ่งที่ในพุทธวจนะที่ท่านยังไม่ได้ นำมาอย่างอย่างเช่นเราเจอละกายนครอีกแง่มุมหนึ่ง เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะถึงพุทธวจนะตรงนี้ว่ากายนครอีกแง่มุมหนึ่งเป็นอย่างไรนะอย่างกายนคร อยู่ในอริยสัจภาคต้นหน้าท้ายๆมั้งนะอ่า ก็จะมีเรื่องของกายนคร ว่าลักษณะของการเป็นผู้มีสติเนี่ยหมายถึงอะไรนะก็หมายถึงอย่างเช่นเป็นนายทวารประตูผู้รู้จักว่า จะให้ใครเข้าเมืองไม่เข้าเมืองโจรอย่าให้เข้าเมืองคนดีให้เข้าเมืองได้ นะก็คืออกุศลอย่าให้เข้ามาภายในจิตในใจ ต้องเคลียร์ออกไป กุศลให้เข้ามาได้นะนี่คือนายทวารผู้ฉลาดการมีกำแพงใหญ่หนาสูงนะเป็นเหมือนปัญญาการมีเชิงเทินเป็นระยะระยะหมายถึงอะไรการมีคูล้อมรอบเมืองหมายถึงอะไร เมืองชายแดนของพระราชา เป็นเมืองที่มั่นคง มีกำแพงและเชิงเทินมีประตูหกประตู นายประตูเมืองนั้นเป็นคนฉลาดเฉียบแหลมมีปัญญาคอยห้ามคนที่ตนไม่รู้จักอนุญาตให้คนที่ตนรู้จักเข้าไปในเมืองนั้นถ้าเราเคย ศึกษากายนครอีกนัยยะหนึ่งเราก็จะรู้จักว่า นะนายประตูเมืองเนี่ยคือตัวสติ ที่คอยระมัดระวังตรงนี้นะ เปรียบเหมือนนายทวารประตู ราชทูตคู่หนึ่งมีราชการด่วนมาแต่ทิศปัจจิม มาแต่ทิศบุรพาคู่หนึ่งเนี่ยมาแต่ทิศปัจจิมราชทูตอีกคู่หนึ่งมีราชการด่วนมาแต่ทิศอุดรราชทูตอีกคู่หนึ่งมีราชการด่วนมาแต่ทิศทักษิณแล้วก็ถามเหมือนกันเลยถามนายประตูนั้นอย่างนี้ว่าแน่บุรุษผู้เจริญ เจ้าเมืองนี้อยู่ไหน นายประตูนั้นก็ตอบว่าแน่ท่านผู้เจริญ นั่นเจ้าเมืองนั่งอยู่ณ ทางสามแพร่ง กลางเมือง ราชทูตคู่นั้นก็มอบถ้อยคำตามความเป็นจริงแก่เจ้าเมืองแล้วก็พึงดำเนินกลับไปตามทางที่มาแล้ว ดูก่อนภิกษุอุปมานี้แลเรากระทำแล้วเพื่อจะให้เนื้อความแจ่มแจ้ง ก็ในอุปมานั้นมีเนื้อความดังต่อไปนี้คำว่าเมือง เป็นชื่อของกายนี้ที่ประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่ ซึ่งมีมารดาและบิดาเป็นแดนเกิดเจริญขึ้นด้วยข้าวสุกและขนมสด มีอันต้องอบต้องนวดฟันเป็นนิจ มีอันทำลายและกระจัดกระจายเป็นธรรมดา คำว่าประตูหกประตู เป็นชื่อของอายตนะภายในหก คำว่านายประตูเป็นชื่อของสติ คำว่าราชทูตคู่หนึ่ง มีราชการด่วน เป็นชื่อของสมถะและวิปัสสนา คำว่าเจ้าเมืองเป็นชื่อของวิญญาณ คำว่าทางสามแพร่งกลางเมือง เป็นชื่อของมหาภูตรูปสี่ คือ ปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วายโยธาตุ คำว่าถ้อยคำตามความเป็นจริงเป็นชื่อของนิพพาน คำว่าทางตามที่มาแล้วเป็นชื่อของอริยมรรคมีองค์แปด คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะไล่จนถึงสัมมาสมาธิ พุทธเจ้าพูดแล้วก็ จบไปแค่นี้แหละ อ่า